สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องเฟซโดนระงับ 180 วันนะครับ สาเหตุมาจากอะไร ก็คือเฟซโดนระงับ 180 วัน สีขาวแบบนี้นะครับ สาเหตุเกิดมาจากที่ว่าเราโพสต์ผิดกฎมาตรฐานชุมชนของ Facebook นะครับ Facebook เลยจำกัดหรือระงับการใช้งานของเรานะครับ เป็นเวลา 180 วันเพื่อให้เรายื่นอุทธรณ์นะครับ แต่สำหรับใครที่ทำผิดกฎโพสต์ผิดกฎจริงๆ Facebook ส่วนมากจะไม่ปลดให้นะครับ และใครที่โดนปิดแบบนี้แบบเดียวกัน แต่ว่าไม่รู้สาเหตุนะครับ ว่าโดนปิดเพราะอะไร เราสามารถก่อนอื่นเลย โดนปิดแล้วมันจะมีให้เราขึ้นให้ยื่นอุทธรณ์นะครับ เรายื่นอุทธรณ์ไปก่อนได้เลยครับ แล้วรอประมาณ 1-24 ชั่วโมงนะครับ ถ้าเราทำไม่ผิดจริง Facebook จะอนุมัติให้เรากลับมาใช้งานเฟซได้ปกตินะครับ แต่ถ้าใครนะครับยื่นอุทธรณ์ไปแล้ว แต่ Facebook ยังไม่กลับมานะครับ สามารถทักมาให้ผมช่วยแก้ได้นะครับ ผมรับตลอด 24 ชั่วโมงครับ แต่กรณีนี้นะครับ จะทำได้แค่บางเฟซเท่านั้นนะครับ บางเฟซก็ทำได้และทำไม่ได้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยนะครับว่าเราจะโกงหรือเปล่านะครับ คือบอกได้เลยนะครับ ไม่มีปัญหาทางนี้แน่นอน เพราะว่าเฟซผมนะครับ เป็นเฟซจริงนะครับ ได้รับการยืนยันตัวตนจากทางเฟซแล้วครับ มีเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ปลอดภัยแน่นอน ชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ และอีกอย่างคือผมนะครับ แก้ให้ลูกค้าก่อนนะครับ ให้ลูกค้ากลับมาเข้าใช้งานได้ปกติก่อน ให้ลูกค้าเอาเฟซเข้าไปเช็คได้เลย ปกติทุกอย่างแล้ว จากนั้นค่อยโอนให้ผมครับสำหรับช่องทางติดต่อก็ผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้ล่างคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ